โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับซึ่งคลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แบบนี้กันนะครับมาโอเคก็เป็นแบบใหม่นะครับ ยังเป็นช่วง beta อยู่แต่ว่าเขาก็เปิดให้เล่นนะก็ผมก็ได้ทำการไปสุ่มตัวละครมานิดๆหน่อยๆก็โอเคนะครับนะก็ วิธีการเล่นก็มันระบบมันไม่ คือระบบต้องบอกว่าระบบเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ quest ก็ไม่มีนะครับ trade ก็ไม่มี กระเป๋าก็ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น summon นะครับนะ เนี่ยครับ summon นะครับ โอเค แล้วก็ shop นะครับก็ซื้อ gem นะครับประมาณนี้นะแล้วก็ unit ก็เป็น ตัวละครที่เรามีอยู่แล้วนะครับ โอเคก็เล่นเลยแล้วกันนะเพราะว่าระบบมันมีแค่นี้จริงๆนะมันไม่ใช่แบบว่าเล่นแบบปกติในเรื่องนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นในด่านที่2เลยแล้วกันนะเพราะว่าด่านแรกผมผ่านไปแล้วก็ลองเล่นไปแล้วนะครับโอเค แล้วก็โค้ดเนี่ยผมก็แปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับนะก็มี auto skip ด้วยนะครับโอเคจะไปนะครับ ธุรกิจแม่งโอ้โหราคาค่อนข้างแพงเลยนะ95นะครับ ก็ต้องผ่านไปตั้งมา3 wave นะครับถึงจะวางตัวมันได้นะ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้มันก็คล้ายๆแมปอนิเมะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ทุกคนก็น่ารู้กันอยู่แล้วนะแต่ว่า โอเคนะครับก็เดี๋ยวขาด5 บาท <laughs> ขาด5 บาทนะครับ โอเควางให้แล้วนะครับนี่นะ โรกินะครับเราสามารถกดดูได้ด้วยนะนี่ลูกตานะสามารถกดดูได้นะครับ โคตร มันดูแปลกๆไม่รู้ช่างมันเถอะนะครับโอเค อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไหนก็ไหนถ่ายปกหน่อยละกันนะไอ้น้องไอ้เดี๋ยวอัพก่อนโอเค ไอ้ถ่ายปกเลยถ่ายปกเลยนี่เลย โอเคถ่ายปกแล้วโอเค อ่ะ แล้วก็อัพไปเรื่อยนะครับนะก็ทะลุกิก็ สามารถอัพได้ทั้งหมด8ขั้นนะครับโอเค มันก็เป็นตัวที่เริ่มต้นที่ก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะให้ได้ผมว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับนะ ก็ สำหรับผมไปตอนนี้ก็ค่อนข้างดีนะ โอเคนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัวเดียวก็กินขาดแล้วมันก็ข้างแรงเลยนะ โทโดเนี่ย200มีทั้งหมด15 wave นะครับนะ โอเค ซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวผมวางตัวอื่นด้วยแล้วกันนะแต่ว่า มีสีสันนะครับนี่อันนี้คือ ไอตัวนกหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็คาคาชินะครับนี่ นะครับคาคาชิ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาตามมาอัพโหลดดูไม่เปื้อนตาชิบหาย โอเค อัปเกรดเลย นี่ครับนี่แล้วก็ การตีของโทโดเนี่ยเวลาไปขั้น5ก็จะเปลี่ยนไปแปลว่าเป็นแบบเหมือนเป็นการตีแบบครึ่งวงกลมนะคนนะเนี่ยมันจะเป็นครึ่งวงกลมมันจะเป็นการแบบปาดนะครับนะนะใช่มันเป็นครึ่งวงกลมนะครับไม่รู้เรียกว่าอะไรก็เรียกนี่กันนะครึ่งวงกลมแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างเคลียร์มอนได้ค่อนข้างดีนะอ๋อ พูดไปเมื่อกี้เองไม่ตายสัตว์เอ๊ะ อุตส่าห์ชมว่าเคลียร์มอนค่อนข้างดีแม่งตีไม่ตายจบแล้วนะครับ ขอเอาย่ายขายพวกนี้ก่อนละกันมันค่อนข้างไร้ประโยชน์นะครับนะ แค่วางโชว์เฉย โอเค ผมไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อัพไปเลย น่าติดไฟนะแต่ว่ามันก็ไม่มีแต่ติดไฟถ้าคือถ้าติดไฟนี่ก็จะแบบตัวละครที่ค่อนข้างจะขี้โกงนะผมว่านะ โอเคนะครับ มานี่ เรียกตัวแล้วกัน โอ้เวล10โอ้โห อย่างเยอะนะครับอันนี้ก็เวล15แล้วนะครับใกล้จบแล้วนะครับ โอเค อัพไปเลย โทโดเดี๋ยวลองอัพให้เต็มเลยละกันนะทุกคน เดี๋ยวจะดูว่า damage เท่าไหร่นะถ้าอัพตันนะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไอชิบหายแล้วไง จะรอดไปเนี่ยรอดแหละมั้งโอ้ ตัวออกจะเก่งใช่ไหม หรือเปล่า โอเคนะเอ้ยฟิเซอร์ บอสมาแล้วนะครับ ที่หายแล้วคงอัพตันไม่ได้แล้วต้องระวัง ต้องเอาไปอัพตัวหลัง ขายเลย ตัวนี้ล่ะ ตีไม่ถึงแล้วโอเคขายนะครับ เชื่อเหมือนจะ damage ไม่พอค่าฟิเซอร์ไหมเนี่ย ไม่พอปะวะ มันจะพอค่าฟิเซอร์ไหมเนี่ย damage เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็ลองดูนะครับ เฮ้ยชิบหายแล้วไอชิบหายแล้วไง ไอชิบหายละไอชิบหายละ เชี่ยละ อย่านะอ๋อผิดตัว นี่ เฮ้ยไหวผมว่าไหวไหวชิว ก็ไม่เท่าไรหรอกฟรีเซอร์อ่ะ กระจอกนะครับก็จบก็ได้แบบเพชรนะก็ได้เพชรตอนผ่านครั้งแรกด้วยนะก็60ประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับมาเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วก็โค้ดเนี่ยผมก็จะแปะเอาไว้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับนะ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรูไอ้น้องรัก